สวัสดีครับ ขอเชิญชมนวัตกรรม เรื่อง กังหันน้ำทิ้ง เพื่อการเติมอากาศ ในบ่อบำบัดน้ำเสีย จากภาพ เราประดิษฐ์กังหัน แบบวงล้อ ความโตประมาณ 2 เมตร ติดตั้งไว้ เพื่อรับ น้ำทิ้ง ที่เข้ามาของ บ่อตกตะกอน ก่อนที่น้ำทิ้งจะไหลออกไป สู่คลองสาธารณะ น้ำจะมีพลังงานศักย์ในตัว เราสามารถ นำกังหันมาติดตั้งและเปลี่ยนพลังงานศักย์ เป็นพลังงานกล นำมาขับเครื่องจักรกลที่เราต้องการ เช่นเครื่องสูบน้ำ ด้านซ้ายมือ หรือเครื่องอัดลมด้านขวามือ โดยไม่จำเป็นต้องใช้มอเตอร์ ที่อยู่ด้านข้างซึ่งเราถอดออกไปแล้ว กำลังงานของปั๊มน้ำ ประมาณ 200 วัตต์ของปั๊มลมประมาณ 200 วัตต์ จากนี้ไปทำงานสามารถทำงานได้โดยไม่ต้องใช้ ไฟฟ้าแต่อย่างใดนั่นแสดงว่ากังหันของเรา มีกำลังงาน เทียบเท่ากับมอเตอร์ 400 วัตต์ ในวันนี้เราจะเดิน เครื่องปั๊มลม เพื่อ นำลมผ่านท่อสายยาง ไปจ่ายยังบ่อบำบัด น้ำเสีย ที่อยู่ติดกันข้างๆด้วยท่อสายยาง เราจะไปดูกันว่า ลมที่เรา ใช้กังหันน้ำเป็นต้นกำลังอัดอากาศ ส่งไป สามารถทำงานได้ตามวัตถุประสงค์ ที่เราต้องการหรือไม่ เรา จะเห็น ท่อลม ที่เราเดิน จาก เครื่องอัดลม มาขึ้น ถนนและลอด ใต้ถนน ไปออก ที่ บ่อบำบัด น้ำเสีย และ ต่อเข้ากับหัวจ่ายลม ที่เราติดตั้งเอาไว้ ประมาณ 15 หัว การจ่ายลมเป็นไปตามที่เราต้องการ สามารถจ่ายลมเติมอากาศ ให้กับบ่อบำบัด ได้ ตามที่เราต้องการ ที่บ่อบำบัดเดิม มีเครื่องเติมอากาศติดตั้งอยู่แล้ว ใช้กำลังงานไฟฟ้าด้วยมอเตอร์ ประมาณ 5 กิโลวัตต์ การเติม อากาศของเรา เป็นการเติมเสริม ด้วยกำลังงาน 400 วัตต์ ซึ่งอาจจะเป็นส่วนเล็กน้อยแต่ เป็นส่วนที่เราได้มา โดยไม่ต้องเสียค่าไฟฟ้าแต่อย่างใด เป็นการเสริมเข้าไปในระบบบำบัดน้ำเสียเพื่อให้ประสิทธิภาพ การบำบัดน้ำเสีย ดีขึ้น สูงขึ้น ขอบคุณครับ